สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะ เราก็ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 มีชื่อหน่วยว่างานประดิษฐ์ เราก็จะมาเรียนเรื่องสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็นผลงานจากการออกแบบ ตัวชี้วัดง 1.1 ป 2/2 ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการทำงานอย่างเหมาะสมกับงานและประหยัด จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถบอกสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็นผลงานจากการออกแบบค่ะ เรามาทบทวนความรู้เมื่อคาบที่แล้วกันนะคะ ในเรื่องของการดูแลแปลงเพาะกล้านะคะ นักเรียนสามารถเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลแปลงเพาะกล้า เรามาดูนะคะ การออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันคืออะไรค่ะ การออกแบบเป็นการถ่ายทอดรูปแบบความคิดออกมาเป็นผลงาน สามารถมองเห็นรับรู้หรือสัมผัสได้ เพื่อให้เข้าใจในผลงานร่วมกันนะคะ การออกแบบทำได้2ลักษณะใหญ่ๆได้แก่ 1. การร่างภาพ2มิติและ3มิติเพื่อนำเสนอแนวคิดของการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ลงในกระดาษ 2. การสร้างแบบจำลองขนาดย่อหรือขนาดเท่าของจริงค่ะ เรามาดูอันแรกกันนะคะ การร่างภาพ2มิติและ3มิติเพื่อนำเสนอแนวคิดของการออกแบบ สร้างสิ่งของเครื่องใช้ลงในกระดาษนะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะ เช่น เป็นกล่องอะไรคะ เป็นกล่องของขวัญก็จะมีด้านยาวแล้วก็ด้านกว้างนะคะเขาเรียกว่าภาพ2มิติ คือภาพที่ประกอบด้วยด้านกว้างและด้านยาว ต่อไปนี้นะคะ เป็นภาพ3มิติ คือภาพที่ประกอบด้วยด้านกว้าง ด้านยาว และด้านสูง ด้านกว้าง ด้านยาว และก็ด้านสูงนะคะ ต่อไปค่ะ การสร้างแบบจำลองขนาดย่อหรือขนาดเท่าของจริง อันนี้ เป็นกล่องของขวัญนะคะ นี่เป็นแบบจำลองกล่องของขวัญเท่าขนาดจริง ที่เป็นอะไรคะ3มิตินะคะ เรามาดูนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็นผลงานจากการออกแบบก็จะมีอะไรกันบ้างค่ะ นี่เลยอย่างแรกนะคะ เรียกว่าอะไรคะ แปรงสีฟัน แปรงสีฟัน เห็นไหมคะ ประโยชน์ก็คือใช้ทำความสะอาดฟันโดยใช้คู่กับยาสีฟันนั่นเอง มีหลายขนาด นะคะ ทีนี้มาดูค่ะ แนวคิดในการออกแบบนะคะ มีรูปทรงที่จับถนัดมือ แล้วก็แปรงสีฟันเด็กจะมีขนาดเล็กและมีลวดลายการ์ตูน สีสันสดใสแต่แปรงสีฟันของผู้ใหญ่จะมีขนาดใหญ่กว่าและไม่มีลวดลายการ์ตูน เราก็สังเกตได้จากอะไรคะ การใช้แปรงสีฟันของเราของคุณพ่อคุณแม่ ว่า เป็นแบบนี้ไหม ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าของเด็กจะอันเล็กของผู้ใหญ่ก็อันใหญ่นะคะ แล้วก็แปรงฟันเช้าและเย็นใช่ไหมลูก ต่อไปนะคะ อันนี้อะไรลูก หวี ประโยชน์ก็คือใช้หวีเส้นผมที่พันกันให้เรียบไม่ชี้ฟู ไม่ว่าผมสั้นผมยาวผู้หญิงผู้ชายเนี่ยหวีได้หมดเลยนะคะ แนวคิดในการออกแบบก็คือมีรูปทรงที่จับถนัดมือเห็นไหมคะ แล้วก็หวีมีหลายขนาดและมีรูปทรงที่แตกต่างกันเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานนั่นเองค่ะ และก็มีสีสันและลวดลายน่ารักน่ารักให้เราเลือกใช้นะคะ ต่อไปนี้อะไรคะ ร่มนี้สวยไหม สวยค่ะ เป็นลายสีฟ้ากับสีขาวสลับกันนะคะ ประโยชน์ก็คือใช้กันแดดและกันฝนนะคะ แนวคิดในการออกแบบก็คือ มีด้ามจับที่สามารถจับได้ถนัดมือ แล้วก็ร่มมีขนาดเล็กเหมาะกับการใช้งานเพียงคนเดียว หรือจะมีขนาดใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ เราใช้ ตามความชอบของเรานะคะ ต่อไปค่ะ มีสีสันและลวดลายน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เลือกใช้ แล้วก็เลือกซื้อแบบที่เราชอบนั่นเอง ต่อไปค่ะ อะไรคะลูก อันนี้ หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวก็จะมีหลายแบบเหมือนกัน ประโยชน์ก็คือใช้หุงข้าวให้สุกเร็วและ อุ่นข้าวให้ร้อนอยู่เสมอนะคะ แนวคิดในการออกแบบก็คือมีรูปทรงที่หลากหลาย ฝาหม้อเปิดปิดได้สะดวกใช่ไหมคะ แล้วก็อุ่นข้าวให้ร้อนทั่วถึงน้ำหนักเบาใช้งานได้ง่าย แล้วก็ที่สำคัญปลอดภัยจากการถูกไฟดูด ในบ้านใครมีหม้อหุงข้าวแบบนี้บ้าง หลายๆคนก็มีหม้อหุงข้าวลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปนี้อะไรคะเราคงจะคุ้นๆนะคะคุ้นที่สุดเลยค่ะเรียกว่าอะไรลูก ดินสอ เป็นดินสอแบบเหลาแล้วก็เป็นดินสอกดนะคะประโยชน์ของดินสอก็คือใช้เขียนหนังสือหรือวาดภาพนั่นเองนะคะ แนวคิดในการออกแบบก็คือมีรูปทรงเป็นแท่งยาวจับถนัดมือแล้วก็ แบบนี้ใช่ไหมคะมียางลบที่ปลายดินสอด้านหนึ่งเพื่อความสะดวกในการใช้งาน แล้วก็ดินสอมีทั้งแบบดินสอที่ต้องเหลาแบบนี้ นะคะให้แหลมจึงจะใช้งานแล้วก็เขียนได้สวยด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ดินสอกดที่ใช้งานได้สะดวกก็คือเปลี่ยนไส้ด้านบนนี้ถูกไหมคะก็มีหลายแบบให้เลือกมีลวดลายเต็มไปหมดเลยค่ะ ต่อไปนี้ค่ะอะไรเอ่ย เราก็ใช้อยู่ตอนนี้เลยเขาเรียกว่าอะไรลูกกระเป๋าเป้ค่ะสวยไหม มันก็มีหลายแบบใช่ไหมคะ แบบบางคนก็ใช้แบบ ล้อลาก แล้วแต่ความชอบนะคะ ประโยชน์ก็คือใช้บรรจุสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆแนวคิดในการออกแบบนะคะมีการออกแบบหลายขนาดสามารถรับน้ำหนักได้อย่างดี มีช่องภายในใช่ไหมคะเพื่อเป็นการกระจายน้ำหนักของกระเป๋าด้านหน้าด้านข้างเนี่ยมีเป็นซิปหมดเลยค่ะ มีสายเอวและช่องเก็บของต่างๆเยอะแยะเลยแล้วก็มีสายสะพายหลังที่สามารถปรับระดับได้เพื่อความกระชับในการสะพายนั่นเองค่ะ ของใครมีแบบนี้บ้างลูก อันนี้สีน่ารักมากเลยครูขวัญยังชอบเลยนะคะ อันนี้นะคะความรู้ที่ได้จากวันนี้นะคะก็คือในเรื่องของสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็นผลงานจากการออกแบบเราซึ่งเป็นผู้บริโภคเราก็ไปเลือกซื้อมาได้ใช่ไหมคะเราก็สามารถบอกสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็นผลงานจากการออกแบบแล้วก็เลือกใช้ ให้ถูกต้องให้ถูกประเภทด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ ครูขวัญก็ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหน้าที่128นะคะนักเรียนเปิดไปเลยค่ะ จะมี2ข้อนะคะจะมีข้อ1ใหญ่แล้วก็ข้อ2ใหญ่ตรงนี้นะคะ อันแรกเนี่ย คำสั่งก็คือ ลูกนักเรียนสังเกตภาพสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันแล้วนำชื่อของเครื่องใช้ที่กำหนดให้เขียนลงในภาพให้ถูกต้องนะคะด้านล่างนี้นะคะก็จะมีรูปมาให้แล้ว และก็ด้านล่างนี้ นักเรียนแบ่งกลุ่มสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันโดยเขียนหมายเลขหน้าภาพในกิจกรรมข้อ1ลงในตารางเราก็แบ่งค่ะ จะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นอุปกรณ์การเรียนแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านนั่นเองค่ะ อันนี้ใครที่ ยังไม่เข้าใจก็สามารถทบทวนนะคะ ในหนังสือ 121 ถึง 123 ได้เลยนะคะใครที่ทำเสร็จแล้วก็ส่งงานมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ